บางครั้งแตงโมก็ดึงคุณได้แรงกว่าแม่เหล็กใดๆ เอ้ยฉันอยากจะได้นมสักแก้วจัง เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ โอ้ ไม่นะไม่ นี่มันแย่กว่ามาก ไหนขอดูอีกสักทีสิ เฮ้ย ไม่มีอะไรอยู่นี่นะ ฉันว่าฉันเพิ่งเห็นอะไรบางอย่างนะ แล้วก็ลืมเรื่องนมไปเลยทีเนี้ย อู้ หัวแตงโม อืม เกิดอะไรขึ้นน่ะ ใครกรี๊ดกราดกันล่ะเนี่ย อ้าว โอ้ย มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ ทำไมถึงได้โหวกเวกโวยวายนักล่ะ มีมีไอ้นี่อยู่ในตู้เย็น มันเขียนบอกว่าการท้าทายด้วยแตงโม โอ้ไม่นะ ไม่เอาอะ มีกล่องอยู่ตรงนู้นด้วยแหละ แล้วก็มีการ์ดภารกิจอยู่ในนั้น งานแรกก็คือเอาเมล็ดออกจากแตงโม ปะปะไปกันเถอะ ได้เวลาทำความสะอาดแล้วละ ฉันชอบทำให้ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย อ่า ฝุ่นอย่างนั้นเหรอ แกคิดว่าจะซ่อนตัวจากข้าจากมุมนี้ได้อย่างนั้นเหรอ ฮะ ทุกๆอย่างจะต้องสะอาดเอี่ยมอ่อง โอ้โอนี่มันแตงโมนี่ ฉันจะจัดการเมล็ดทั้งหมดนี้เอง มามา มาเถอะน่าเจ้าเครื่องดูดฝุ่น มาทำหน้าที่ของแกซะ ลุยเลย เราจะไม่ทิ้งเมล็ดไว้สักเมล็ดเดียว เรียบร้อย ตอนนี้ฉันก็กินแตงโมได้มากเท่าที่ต้องการแล้วละ ตรวจดูชีพจรของเขาสิ คนไข้ไม่ตอบสนองต่อแสงค่ะ หมอ เรากำลังจะเสียคนไข้ไปนะ เร็วเข้าเร็วเข้า รีบพาเขาเข้าห้องผ่าตัดด่วน มีด ครีม ชีพจรคงที่แล้วค่ะ พยาบาล เพิ่มยาชาเร็วเข้า สิ่งแปลกปลอมเหล่านี้เป็นสาเหตุเกิดภาวะแทรกซ้อน ต้องเอามันออกให้ไวที่สุด มาเริ่มขบวนการเอามันออกกันเถอะ โอ้ มันเป็นงานที่ค่อนข้างยากมากๆ มีวัตถุพวกนี้อยู่เต็มไปหมด เออ เราเอาอันสุดท้ายออกมาได้แล้วล่ะ เราจัดการมันอยู่หมัดเลยล่ะ ยินดีด้วยนะ โอ้ยลูกของฉันรอดแล้ว หมอ เขาโอเคไหมคะ ฉันกังวลมากเลยค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆสิ่งนะคะหมอ โอ้โอแตงโมอันล้ำค่าของฉัน อีเมล็ดพวกนี้ทำให้เสียอารมณ์จริงๆ ฉันจะโทรขอความช่วยเหลือดีกว่า คุณกำลังโทรเรียกนักมายากลหรือเปล่า เร็วเข้าเร็วเข้า รีบทำอะไรสักอย่างให้เมล็ดพวกนี้หายไปจากแตงโมชิ้นนี้ที เอามาให้ฉันนี่มา เดี๋ยวฉันจะเอาเมล็ดออกให้หมด ไม่ไม่ไม่หยุดนะ คุณเป็นนักมายากลไม่ใช่เหรอ ลองใช้เวทมนต์ดูสิ อืม เวทมนต์อย่างนั้นเหรออ่ะฮะ ผมทำได้อยู่แล้ว รอเดี๋ยวนะครับ ปิ้งปอง นี่เมล็ดแตงโมของคุณครับ คุณทำกลับกันได้ไหมอ่ะ ขอแตงโมที่ไม่มีเมล็ด และไม่มีเมล็ดถ้าไม่มีแตงโม อุ๋ย งงไหมอ่ะ แตนแตนอ่า ว้าว ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรครับ อย่าลืมจ่ายเงินผมด้วยนะครับ อือฮึแน่นอนแน่นอน อ่ะ คุณเอาไปชิ้นหนึ่งนะ นั่นแหละนั่นแหละขออีกสักสองสามโพสละกันเอายิ้มหน่อยเอามือไว้ตรงสะโพกดูสิดีแล้วดีแล้วสุดยอดวางขาแบบนี้แหละเอาไอ้เกิดอะไรขึ้นกับกล้องของฉันละเนี่ยไม่เข้าใจเลยจริงๆดูสิดูสิมีการ์ดใบใหม่ด้วยแหละโอ้ไม่นะนี่มันภารกิจใหม่นี่ถ่ายรูปกับแตงโมอย่างนั้นหรือ อ๋อย่าแตงโมจะหวานอะไรเบอร์นี้แล้วแอดลี่ฉันคิดออกแล้วล่ะปะปะไปกันเถอะอยู่ตรงนั้นนะเยี่ยมมากเยี่ยมมากขออีกสักสองสามรูปแล้วกันเราทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว โอ้ยร้อนสุดๆเลยจริงๆน้ำขอน้ำหน่อยเหลือหยดสุดท้ายแล้วเหรอฉันก็หายน้ำมากๆเลยอะนั่นอะไรน่ะแตงโมนี่ฉันจะเข้าไปเอาแล้วนะ ตัดหลอดทำบันได ติดราวจับด้วยกาว เคลือบด้วยสเปรย์สีโลหะ ติดแถบกระดาษโฟมระหว่างราวจับ นี่เป็นภาพที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับการท้าทายครั้งนี้ เฮ้ทินนายกำลังทำอะไรอยู่เหรอฉันจะต้องถ่ายเรื่องนี้เก็บไว้แล้วนายจะต้องเสียใจที่มาหัวเราะเยาะกับเวทมนต์นารูโตะของข้า ลาเซนกัน พลังแตงโมลาเซนโอมเพียง ฮายะ ไม่นะมันใช้ได้ผลจริงๆด้วยอ่ะ ทินฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะเราไปเล่นโยนโบลิ่งกันไหมอะด้วยลูกบอลเนี่ยนะเหรอนี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าเอาอันนี้ใช้เป็นลูกโบลิ่งดีกว่านะอะไรนะแตงโมอย่างนั้นเหรออือฮึใช่แล้วล่ะหนึ่งสองสามแตงโมจ๋าอย่าทำให้ข้าผิดหวังซะล่ะสไตล์ yes คนชนะจะต้องเล่นแบบนี้ดูและจำเอาไว้ใช้นะ เฮ้มีใครเบื่อบ้างอะอยากดูเวทมนต์กันไหมอยากสิอยากเอาเลยเอาเลยดูที่หมวกบนโต๊ะนะโอมลึกกึยเพียงและนี่คือภารกิจใหม่สำหรับการท้าทายด้วยแตงโมโอ้ไม่นะไม่อ๋อ yes yes ภารกิจของเราก็คือทำสูตรเครื่องดื่มแตงโมอ่ะฉันคิดไอเดียออกแล้วล่ะแอดลี่มามาตามฉันมาเอ๊ะสาวๆพวกนี้คิดจะทำอะไรกันอีกล่ะเนี่ยเราดูเดี๋ยวก็รู้นี่นี่เราทำอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะเครื่องดื่มที่ทำจากน้ำแข็งแตงโมตัดแตงโมครึ่งลูกออกเป็นสี่เหลี่ยม วางแตงโมที่ตัดแล้วบนกระดาษแข็งเอาไปแช่แข็งรับรองได้เลยว่าคุณไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนแน่ๆอืมอะไรกันสาวๆทำได้ดีกว่าเราอย่างนั้นเหรอใจเย็นกันก่อนฉันคิดอะไรที่ดีกว่านี้ออกแล้วล่ะน้ำแตงโมสดพนันได้เลยนะว่าพวกนายเดาไม่ออกกันแน่อือฮึนั่นเป็นความคิดที่เจ๋งจริงๆของเราก็ดีไม่แพ้เหมือนกันแหละ เรากำลังจะมีปาร์ตี้ริมสระน้ำ Yes นี่พวกนาย อย่าเพิ่งตั้งความหวังเร็วเกินไป แตงโมกลับมาแล้ว โอ้ไม่นะไม่ เรามาดูภารกิจใหม่กันดีกว่า ทำสิ่งที่สวมใส่ได้จากแตงโม โกดี้ก็ได้มานอนอาบแดดพร้อมกับกระเป๋าเป้ใบใหม่ เหมาะกับการท้าทายด้วยแตงโมมากๆ ตัดแถบโฟมยางโดยใช้มีดปลายแคบ ติดทับด้วยผ้าสีเขียวที่ด้านหนึ่ง ตัดผ้าสักหลาดสีแดงโดยเหลือขอบเอาไว้เล็กน้อย นำมาติดเข้ากับผ้าสักหลาด ทำแบบเดียวกันนี้ทั้งหมดหกอัน ติดกาวทุกๆชิ้นเข้าด้วยกัน ติดรายละเอียดสามมิติเข้ากับวงรีที่ห่อด้วยผ้าสักหลาดสีแดง จากนั้นก็ติดซิป ตกแต่งด้านนอกด้วยแถบผ้าสีเขียวเข้ม ทำสายรัดสองเส้นจากสายรัดที่ด้านหลัง ใส่ที่รัดสาย โอ้ย ร้อนจังเลย ฉันอยากจะได้เครื่องดื่มจัง อ่าฮะ กระเป๋าเป้สุดเจ๋งนี่ โว้ว้าว ชุดว่ายน้ำ งั้นฉันเอาไปแล้วกัน แล้วก็เอาการ์ดภารกิจใหม่มาวางไว้แทน ชุดว่ายน้ำของฉันอยู่ที่ไหนกันน่าเอ๊ะเอ๊ะ ไม่มีทาง ภารกิจอีกแล้วเหรอ ก็ได้ เอาแล้วแตงโมของฉันอยู่ที่ไหน เฮ้หวัดดี ทิน ถือเป้ของฉันเอาไว้นะ โว้ว้าว ชุดว่ายน้ำแตงโมเหรอ อายะ สร้างสรรค์มากๆ รอลงสระว่ายน้ำไม่ไหวแล้วนะ หยุดก่อน คุณจะเอาอุปกรณ์ฟังเพลงของคุณลงสระว่ายน้ำด้วยไม่ได้เออฮะ เราควรจะทำยังไงกันดีล่ะทีเนี้ยปะปะกลับกันเถอะ สวัสดีตอนบ่าย อากาศดีมากๆเลยเนาะว่าไหม แต่เรามีแค่แตงโมเองนะ ตัดรูสี่เหลี่ยมในกระดาษแข็งครึ่งวงกลม ติดผ้าสีดำครึ่งวงกลมที่ด้านบน ใช้กระดาษโฟมสีแดงครึ่งวงกลม แล้วตัดรูที่มีรูปร่างเหมือนเมล็ดแตงโม ติดกาวเข้ากับครึ่งวงกลมสีดำ ติดครึ่งวงกลมสีแดงที่มีรูเข้ากับด้านหลัง พับแถบกระดาษแข็งด้วยกระดาษโฟมสีเขียว ติดกาวเข้ากับส่วนสีแดง พับแถบกระดาษแข็งด้วยกระดาษโฟมสีแดง และติดไว้ที่ด้านบน ติดกระดาษโฟมสีขาวที่ขอบ ติดกาวยางยืดไว้ที่ด้านใน ใส่ลำโพงเข้าไปข้างใน Yes เราทำได้แล้ว เพลงของเราก็อยู่กับเราเสมอ และเราก็ทำภารกิจนี้สำเร็จ คุณเชื่อไหมว่ามีบางอย่างกวนใจฉันทุกครั้งที่ฉันอยากจะดื่มชา โอ้นั่นอะไรน่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยแฮะภารกิจการท้าทายด้วยแตงโมเหรอ สูตรเครื่องดื่มแตงโมดำกับขาวอืมน่าสนใจดีนี่ รับคำท้าค่ะแตงโมของเราอยู่ที่ไหน แบ่งครึ่งแตงโมครึ่งหนึ่งสำหรับเธอและครึ่งหนึ่งสำหรับฉันนะ ไปะปะไปกันเถอะ เอาเนื้อแตงโมออกให้หมด ใส่ไอศกรีมเข้าไป โรยด้วยช็อกโกแลตชิพ เรียบร้อยอือหือมันหอมมากๆเลยเธอได้อะไรมาเหรอไอศกรีมสีขาวหรืออ่าแล้วเธอล่ะดาร์กช็อกโกแลตร้อนนะดิเราจะต้องมีน้ำตาลไอซิ่งสี่ออนซ์ครึ่งแป้งข้าวโพดหนึ่งออนซ์และผงโกโก้หนึ่งออนซ์ครึ่งผสมส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันจากนั้นก็เทนมลงไป ผสมให้ได้ส่วนผสมที่กลมกล่อมเข้ากันดีเทส่วนผสมนี้ลงในนมร้อนสี่ถ้วยตั้งไฟจนกระทั่งเหนียวข้นแต่อย่าให้เดือดล่ะเพิ่มสีผสมอาหารในขณะที่ตั้งไฟ ทำแบบเดียวกันกับอีกสองชุดเทใส่ในแตงโมเปล่าครึ่งลูก โรยด้านบนด้วยมาร์ชเมลโล่ มามะมาทดสอบรสชาติกันเถอะเนอะไอศกรีมสักหน่อยแล้วก็ช็อกโกแลตสักหน่อยโอ้ว้าวช้อนเธอใหญ่จริงๆส่วนช้อนของฉันเล็กกระจิ๋วหลิวเองอะ ไม่ต้องห่วงเราจะเพิ่มช็อกโกแลตร้อนให้กับไอศกรีมของเธอว้าวขอบใจนะแอดลี่ฉันชอบไอศกรีมกับช็อกโกแลตมากๆเลยอะอยากจะลองไหมอืมอร่อยมากเลยรสชาติมันวิเศษมากๆ คุณชอบการท้าทายด้วยแตงโมของเราหรือเปล่าถ้าชอบก็เขียนคอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้หน่อยนะว่าคุณชอบอันไหนมากที่สุดกันเหรอลำโพงธงแตงโมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกระเป๋าสะพายหลังแตงโมหรือว่าชุดว่ายน้ำแตงโมกันล่ะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ Subscribe ช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดการท้าทายตลกๆเฮฮาใหม่ๆจากช่อง Troom Troom